ก็ สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะเราจะมาดู คุณหมอนะครับ ทำการ กุดเขาหรือ ทำให้ เขาของวัวนะฮะไม่สามารถงอกหรือเกิดขึ้นได้อีกในอนาคตนะครับ เป็นการใช้ไฟร้อนๆนะครับจี้เข้าไปที่ เขานะครับของวัวนะฮะ วัวตัวนี้ก็อายุ ประมาณโดยเฉลี่ยสี่เดือนครับผมซึ่งเป็นวัวใหญ่พอสมควร
ท่านไปอีกเลยเบิด ท่านไปเลยบ่
หลักๆแล้ว คุณหมอ รับทำ วัว ที่อายุไม่เกินสี่เดือนนะฮะ ถ้าเกินไปสี่เดือนไปแล้ว แกนเขามันก็จะใหญ่นะฮะทำให้แผล
อืม
จะดูแบบ
แผลเนี่ย
กว้างนิดนึงนะฮะ สำหรับคุณหมอท่านนี้นะฮะก็ ขึ้นชื่อในเรื่องของ ตกแต่งเขาวัวโดยเฉพาะนะฮะซึ่งก็ ดูจากลักษณะการทำหรือฝีมือฝีไม้ลายมือนะฮะก็ค่อนข้างจะ ชำนาญพอสมควรนะฮะ ใช้เวลาทำโดยประมาณไม่นานครับ ก็ ค่าบริการ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับ สำหรับการ
บ่บ่
ตกแต่งเขาวัวในครั้งนี้นะฮะ สำหรับใครที่กำลังคิดที่จะ นำวัวตัวเองนะฮะให้คุณหมอมาตกแต่งเขาวัวก็ทำได้นะฮะเป็นการ
ท่านไปอีกเลยเบิด ท่านไปเลยบ่
เพื่อความสวยงามของวัวนะฮะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะฮะก็คือการทายานะฮะ
หลับแล้ว ใจเย็น หลับแล้ว
คุณหมอจะใช้ยาสเปรย์นะฮะฉีดเข้าไปที่ร่องแผลนะฮะ โรยด้วยยาคูเปอร์นะฮะ ในคลิปผมจะเห็นคุณหมอใช้ยาสีฟันด้วยนะฮะคอเกต รุ่นเย็นนะฮะเป็นการบล็อก บล็อกเลือด วัวในคลิปก็ ไม่ร้องนะฮะ ไม่ร้องเจ็บโอดโอยครับ เหมือนจะนอนสบายด้วยซ้ำนะฮะเนี่ยทายาสีฟันนะฮะ เป็นยาสีฟันที่เราใช้ใช้แปรงอยู่ทุกวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ ก็ค่อนข้างจะฝีมือพอสมควรนะฮะ ล้มวัว สี่ห้าเดือนได้ฮะ
แม่มันจะไม่มาเลียลูกมันปะ
อืมไม่ค่อยให้เรียนหรอก
ใช้ระยะเวลาไม่นานนะฮะ
เดี๋ยว
เพื่อความสวยงามสวยงามนะครับ
เดี๋ยวหัว
โรยยาคูเปอร์อีกทีนะครับ copper นะผมอาจจะ พูดผิดไปหน่อย เป็นยาที่โรยกันพวกแมลงพวก ยุงครับผม แก้อักเสบพวกนี้นะครับสเปรย์พวกสีนะผมไม่ไม่ไม่รู้ยี่ห้อนะครับคุณหมอท่านใช้นะฮะ ก็เสร็จแล้วครับความสวยงามครับผม ก็กินนมแม่ได้ตามปกติครับผม